สวัสดีครับ ผมเจด TrendTuber วันนี้ผมอยากให้ทุกท่านลองคิดภาพตามผมว่า ถ้ามีพนักงานท่านใดท่านหนึ่งในองค์กรของท่าน ไปเข้าเว็บไซต์ที่มีความเสี่ยง หรือไปเข้าเว็บไซต์ที่มีมัลแวร์ฝังอยู่ หรือไปเข้า malicious เว็บไซต์โดยไม่รู้ตัวนะครับ คราวนี้เนี่ยผลกระทบที่จะตามมาคือ เครื่องท่านอาจจะติดมัลแวร์ติด ransomware แล้วส่งผลกระทบสร้างความเสียหายให้กับองค์กรของท่านได้ ซึ่งวันนี้ผมมีตัวอย่างนะครับในการที่หาว่าเครื่องไหนบ้างในองค์กรเข้า malicious ยู อาร์ แอล แล้วก็ทำการ investigate เบื้องต้นทำยังไงไปดูกัน ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราได้ ยู อาร์ แอล ที่เราต้องสงสัยมาแล้วว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเป็น malicious ยู อาร์ แอล คราวเนี้ย ผมกำลังจะมาดูว่า ต้องหายังไง เข้าไปดูจากแดชบอร์ดได้เลยนะครับ มันจะมีเรื่องของ Attack Discovery Detection พอเรากด Detail เข้ามาดูปุ๊บเนี่ย มันจะบอกเลยว่าอันนี้มีโปรแกรมอะไร ยู อาร์ แอล นี้อ่ะอันนี้คือ ยู อาร์ แอล ต้องสงสัยของเรานะครับ เราก็กด Assess Impact ได้เลย พอเรากด Assess Impact เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี criteria ขึ้นมาให้เราว่าเรากำลังจะเช็คที่ ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะ แล้วก็ access data ว่า มันมีเครื่องไหนบ้างที่มีการเรียกใช้งาน ยู อาร์ แอล ตัวนี้ พอเรากด access data เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ทำการเลือกเครื่องแล้วก็กด generate root cause analysis นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อว่าอันนี้เป็น query ยู อาร์ แอล อ่าจากนั้นก็กำหนดช่วงเวลาให้มันว่าเราจะหาตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะครับ เป็นเวลาที่เราสงสัยว่า เอออันเนี้ย ยู อาร์ แอล เนี้ยใครเข้าไปใช้ตอนไหนบ้าง เราก็เลือกช่วงเวลาให้มัน อ่าเสร็จปุ๊บก็กด generate พอกด generate เสร็จปุ๊บเนี่ยก็รอเซิร์ฟเวอร์ทำการ query ข้อมูลจากที่ อี ดี อาร์ เราทำการ record ไว้นะครับ เสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะโชว์เป็น report ออกมาให้เรา เครื่องของผมอาจจะช้านิดนึง เนื่องจากว่าอันเนี้ยเป็นแล็ปท็อป ที่จำลองขึ้นมาทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากนี้ว่าเป็นยังไง หลังจากที่เราใช้เวลาไป สี่ ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากเกิดข้อผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ บางประการนะครับ ใน lab ผมลืมปิด Windows Update ไป มันก็เลยทำให้เครื่องนึงกิน resource บนเครื่องของผมเนี่ยจนมันใช้เวลานานนะครับ ถ้าดูจากผลลัพธ์นะครับ ปกติในการ query เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาประมาณตั้งแต่ สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อันนี้แล้วแต่ process ที่เรา ใช้ในการ query นะครับว่าเรามีข้อมูลอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ระยะเวลาที่เรา query ย้อนหลังไปเนี่ยเรา assessment ไป time เท่าไหร่นะครับคราวนี้เรามาดูกันว่าผลลัพธ์ที่เรา query ไปนะครับในส่วนของ query ยู อาร์ แอล เนี่ยในตัวนี้เองเนี่ยเจ้า ดับเบิลยู อาร์ เอส สอง หนึ่ง ดอท วินชิปเวย์ ดอท คอม นะครับเป็น ยู อาร์ แอล ที่ผมเช็คแล้วว่ามันเป็น malicious นะครับอันนี้เป็น demo ยู อาร์ แอล ของเรานะครับอ่าซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเวลาเราคลิกมาที่ ดับเบิลยู อาร์ เอส สอง หนึ่ง ดอท วินชิปเวย์ ดอท คอม มันก็จะบอกว่า Census Rating เนี่ยมันเป็น malicious website นะครับคราวนี้เนี่ยมี process อะไรบ้างที่มาเรียกเจ้าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็มี putty dot exe แล้วก็มี microsoft edge dot exe นะครับเราสามารถคลิกมาที่ putty ได้นะครับมันก็จะบอกว่าเครื่องเนี่ยเป็น Windows สิบ ตัวนี้นะ process ไอ ดี ชื่อนี้ แล้วก็ query มาตอนตีหนึ่งสิบแปดนาทีนะครับส่วนเจ้า Microsoft Edge เนี่ยมัน query มาตอนตีหนึ่งยี่สิบนาทีนะครับมันก็มีการ query มาที่เว็บไซต์ต่างๆ เหล่านี้นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็สามารถดูได้ว่าตรงนี้เป็น malicious web เราก็สามารถค้นหาได้ว่ามีเครื่องไหนที่เกี่ยวข้องกับมันนะครับแต่ถ้าอ้างอิงจาก lab ของผมนะครับซึ่งตอนที่เรา assessment มาเนี่ยมันมีแค่เครื่องเดียวนะครับเนื่องจากว่า lab ผมมีแค่เครื่องเดียวเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นใน environment จริงๆ ของทางลูกค้าเอง ก็จะมี list มากกว่า หนึ่ง เครื่อง ถ้าในกรณีที่เราเจอมัลแวร์หลายเครื่องนะครับประโยชน์ของเจ้าตัว อี ดี อาร์ คือเราสามารถรู้ได้ว่าเครื่องที่มีปัญหาในองค์กรของเรานะครับว่าเครื่องไหนเป็นช่องทางเข้าของ มัลแวร์ เราก็จะสามารถเข้ามา prevent มันได้ถูกที่นะครับ แล้วก็จะได้แก้ปัญหาที่ root cause ของมันครับ